สวัสดีครับ คลิปนี้มาดู พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดครับ ตัวช่วงล่างไม่ดีครับ รอเปลี่ยนพรุ่งนี้ กำลังตักหินขึ้นสิบล้อครับ จะเอาไปให้ พี ซี สองหนึ่งศูนย์แขนยาวครับ การทิ้งเกินตีนเขื่อน ขับโดยก๊อฟครับก๊อฟ คนขับสิบล้อครับ ผมมาขับชั่วคราวก่อน ตักก็จะช้าๆนิดหนึ่งครับ อ้าวตูดแตกเลยครับนั่นนะ <laughs> ก้อนใหญ่ร่วง ฐานไม่ดี อะไหล่มาแล้วครับรอช่างมาเปลี่ยนให้พวกนี้ ทำช่วงล่างทั้งหมด ค่อยๆวางครับก้อนใหญ่เดี๋ยวกระบะรถเสียหายเอา ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ